พุทธประวัติจากพระโอษฐ์ภาค 5 การปรินิพพาน 80 ปียังไม่ฟั่นเฟือน สารีบุตร มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งกล่าวอย่างนี้เห็นอย่างนี้ ว่าชั่วเวลาที่บุรุษนี้ยังเป็นหนุ่ม มีผมดำสนิท ประกอบด้วยความหนุ่มแน่น ตั้งอยู่ในปฐมวัย ก็ยังคงประกอบด้วยปัญญาอันเฉียบแหลมว่องไวอยู่เพียงนั้น เมื่อใดบุรุษนี้แก่เฒ่าเป็นผู้ใหญ่ ล่วงกาลนาน ผ่านวัยไปแล้ว มีอายุ 80 ปี 90 ปี หรือ100 ปีจากการเกิด เมื่อนั้นเขาย่อมเป็นผู้เสื่อมสิ้นจากปัญญาอันเฉียบแหลมว่องไว สารีบุตร ข้อนี้เธออย่าพึงเห็นอย่างนั้น เรานี่แลในบัดนี้เป็นคนแก่เฒ่าเป็นผู้ใหญ่ ล่วงกาลผ่านวัยมาแล้ว วัยของเรานับได้ 80 ปี ละถึง สารีบุตร ธรรมเทศนาที่แสดงไปนั้นก็มิได้แปรปรวน บทพยัญชนะแห่งธรรมของตถาคตก็มิได้แปรปรวน ปฏิภาณในการตอบปัญหาของตถาคตก็มิได้แปรปรวน ละถึง สารีบุตร แม้ว่าเธอทั้งหลายจักนำเราไปด้วยเตียงน้อย สำหรับหามคนทุพพลภาพ ความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นแห่งปัญญาอันเฉียบแหลมว่องไวของตถาคตก็มิได้มี สารีบุตร ถ้าผู้ใดจะพึงกล่าวให้ถูกให้ชอบว่า สัตว์มีความไม่หลงเป็นธรรมดา บังเกิดขึ้นในโลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่มหาชน เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ดังนี้แล้ว ผู้นั้นพึงกล่าวซึ่งเราผู้เดียวเท่านั้น